ครับมาปะกันแล้วกับเพจลุงแดงเข้าครัวนะครับเราจะมายำจิ้นไก่กันเนาะวัตถุดิบก็มีอยู่ไก่เมืองหนึ่งตัวพริกลาบลุงแดงทำเองนะครับ แล้วก็มีขมิ้นหอมแดงหอมขาวจะไคร้ข่ากะปิผงนัวผงปรุงรสซีอิ๊วขาวมะนาว ไปไปทำกันเลยครับขั้นแรกเราจะมาตำเครื่องที่ต้มเสร็จต้มไก่นะครับ พอตำได้ตีแล้วไปเอาไปต้มไก่กัน ใส่น้ำลงไป ใส่เครื่องที่เราตำกินลงไป ผงนัว ซีอิ๊วขาว แล้วก็รอน้ำมันเดือดนะครับ แล้วก็ใส่ไก่ลงไป แล้วก็รอมันเปื่อย มันสุกดีแล้วเราก็เอาไก่ไปพักไว้แล้วก็มาฉีกกัน พอมันเย็นแล้วเราก็ฉีกไก่กันเนาะ พอฉีกเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำลงไป ใส่พริกลาบลุงแดงลงไป ลุงแดงทำเองเด้อพริกลาบนี่นะ น้ำต้มนี่ครับพ่อเราปรุงหมดแล้วบ่ต้องใส่สักอย่างละมะนาวลงไป ตัดรสชาติมันผักไผ่หอมดวนลงไป เสร็จเรียบร้อยจะตักใส่ถ้วยแล้วนะครับ มา มากินข้าวตัวลุงแดงกันยำจิ้นไก่ อืมลองแตะแตะ